สวัสดีครับวันนี้เรามาชมวันล่าสารของน้องอาร์ตนะครับ โหออกกิโลใหม่เลยเหรอ
ใหม่เลยพี่
นะฮะ
เป็นดิจิตอลเลย
อันนี้ก็จะมีสารผสม3ตัวเป็นสารนะครับสารเราวางแผงเอาไว้ก็ประมาณ
โอ้โห ก้อนเดียว
อันนี้ก็เป็น 10,217 เนาะ
ครับ
ตัวเมื่อกี้อันนี้ไทโอนะครับไอ้นี่สารนะครับเราก็เห็นไหมครับเนื้อมันจะละเอียดนะฮะที่ผมให้ดูเนี่ยเนื้อมันจะละเอียดมากเลยนี่ฮะละเอียด
เป็นก้อนนิดหน่อยแต่ละลาย
ใช่ใช่ แต่ละลายดีครับ อันนี้ก็คือกระป๋องแมกนีเซียนะกระป๋องแมกนีเซียที่ มันมีประโยชน์อย่างนี้แหละครับการซื้อแมกนีเซีย มันดีมากเลยแล้วมันถนัดมือเวลาผมเอาไปใช้ตอนหว่านปุ๋ยอะผมก็เอากระป๋องใหญ่ไปใช่ไหมแล้วกระป๋องเนี่ยแบบต้นใหญ่ๆเงี้ยเราไม่ต้องเดินหลายรอบไงสมมติเราจะเอา2 โลเราก็ตักไทนี้2 โลแล้วเราก็ถืออันเล็กเอา
ได้
3 กระป๋องนะครับไม่มีทางหลงนะครับ
ไทโอ
ไทโอนะฮะอันนี้ไทโอยูเรีย ที่น้องอาร์ตเลือกใช้ไทโอก็จะเป็นไทโอเบอร์9นะครับ
มันมี2เบอร์เบอร์6กับเบอร์9
ใช่ฮะก็เลือกใช้เบอร์9เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้เบอร์9เนี่ยกลิ่นสารของมันจะเป็นโดยเฉพาะของมันเนาะ
ครับ
มันจะมีกลิ่นของมันเลย
อืม
รู้เลยครับเนี่ยพอฉีดเสร็จอ่ะมันจะมีกลิ่นแล้วแปลงที่ฉีดสารแล้วกลิ่นมันลอยไปไกลมาก ไทโอเนี่ย ติดเสื้อเลยนะ
อืม
ไทโอเป็นเสื้อติดกลิ่นไทโอเลยนะครับ เรียบร้อย3ตัวแล้วก็ตัวนี้นะครับครั้งแรกเราก็ใส่อีทิฟอนเข้าไปด้วยนะฮะนี่ครับอีทิฟอน นี่เดี๋ยวรอรถเติมน้ำมา มันโหวันนี้โอกาสดีนะฮะมาดูน้องอาร์ตพอดีเลย ยอด น่าจะไปนะครับ50มีสายกวนเรียบร้อยทุกอย่างครบ ดูคน นี่ยังโสดอยู่นะครับเนี่ย นะฮะยังโสดเลยนะฮะ ดูฮะดูคน ผสมยาดูทองเส้นเบลเลอร์เลยนะ ดูฮะ สาวๆคนไหนดูคลิปแล้วสนใจติดต่อทักมาเลยนะครับ
ชาไต้หวัน ไม่อร่อยชาไต้หวัน
แล้วเดี๋ยวก็ใส่ตัวที่เราผสมเตรียมไว้นะครับ นี่ เทไปเลย ละลายฟรึด ไม่มีหลงแน่นอนเพราะว่ามัน มี3กระป๋อง อย่างนี้ก็ดีเนาะฉีดทีละ 2,000 ลิตรก็ถือเหมือนว่าได้พักด้วย
เครื่องเติมน้ำ
ก็เป็นลมเลย นี่ไหมฮะระหว่างพักก็เห็นไหมฮะนู่นน่ะนู่นน่ะคนละเครื่องเลยนะ <laughs> 4 คน 4 เครื่องเลยครับเนี่ย
ติดขาอาย สี่คนสิ
เรียบร้อย
ฉีดกันนะฮะ ครับก็มีการไล่กิ่งข้างในก่อนนะครับ ไล่ข้างในไล่ข้างนอกนะฮะ1,000 ลิตรได้กี่ต้นฮะ นี่2ถังแรกปะ
ครับ
กะกี่ถังอะครับ
จะ สองถังแรกครับ
ไม่ทั้งหมดอะ
ทั้งหมดอาร์ต
อ๋อนะครับนู่น มา เหลือใครยังไม่ได้มาครับมาหมดบ้านยัง นี่ครับมาดูข้างนอกฮะเดี๋ยวฉีดข้างนอกให้ดูนะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราปรับเป็นฝอยแบบนี้ครับมันก็จะไม่ทำลายยอด ก็จะไม่หักเพราะถ้าเกิดเราฉีด ยอดหักไปมันก็จะออกดอกยากปัญหาของการฉีดสารคือข้างบนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะออกข้างล่างไม่ออกเพราะว่ามาข้างล่างเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะไม่ได้ปรับมันจะได้ไม่ทำร้ายนะครับไม่ทำร้ายกิ่งให้กิ่งมันฝ่อไปหรือหักไป เห็นไหมครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องฉีดให้มันเปียกหยดอะไรก็มากขนาดนั้นนะครับทั่วก็คือทั่ว เห็นไหมฮะมันก็โดนทุกใบแล้วเนี่ยครับ มาดูใกล้ๆฮะเห็นไหมฮะโดนทุกใบหยดแค่นี้พอครับไม่ต้องหยดเยอะ นี่ฮะไปดูกัน ครับข้างบนฮะข้างบนก็ต้องชูมือเห็นไหมเขาจะชูนานหน่อยข้างบนนะครับเพราะถ้าเกิดชูไม่นานมันก็จะไม่ถึง อันนี้ก็เป็นวิธีการฉีดสารนะครับที่น้องอาร์ใช้เห็นไหมฟุ้งทั่วไปหมดเลยเห็นไหมฮะเป็นละอองฝอย ได้ทุกส่วนครับ นี่ครับ นี่หนุ่มอาร์ตนะฮะนี่ ครับนี่ฮะ โอ้โหใบกำลังดีนะ
ใบสวย
ใช่ใบกำลังดีเลยที่ฉีด สลับกันฉีดใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็เมื่อยมั่งสลับกันมั่งครับเรียบร้อย เราก็ เดี๋ยวเรามาดูผลงานที่หลังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปก่อนครับ